สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านบนแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องตำนานสองบุปผางามนะคะ มาฝากค่ะ ตอนที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ ต้วนเย่หลงบังเอิญได้พบกับเหยียนเฟยไปที่ออกมาตามหาฮวามูจิน ระหว่างทางไปตลาดตวนเย่หลงนะคะ ก็พยายามพูดให้เหยียนเฟยไปนั้นตัดใจจากฮวามูจินซะเถอะ โดยกล่าวอ้างว่าเขาและฮวามูจินนั้นแต่งงานจนมีลูกด้วยกันแล้วหนึ่งคน และสาเหตุที่เขาลงมาจากภูเขาก็เพื่อไปตลาด ก็เพราะต้องการที่จะซื้อกำไลข้อมือให้กับลูกสาวของเขา และฮวามูจินที่ชื่อว่าเสี่ยวซีเหยียน เหยียนเฟยไปได้ยินเช่นนั้นก็โมโหจนเกิดการปะทะกันระหว่างเหยียนเฟยไปและต้วนเย่หลง โชคดีที่ชุยฮวาและคนในหมู่บ้านตระกูลจินมาพบเข้าจึงได้ช่วยต้วนเย่หลงแล้วก็พากลับหมู่บ้านไป ทางด้านของเสี่ยวสี่เยี่ยนนะคะ ก็ร้องไห้ไม่หยุดหลังจากที่ฮวามูจินเนี่ยปอบอยู่นานก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง จึงมอบปิ่นปักผมที่เหยียนเฟยไปมอบให้ไว้กับนางให้กับเสี่ยวสี่เยี่ยนได้เล่นเมื่อเสี่ยวสี่เยี่ยนรับปิ่นจากฮวามูจินมาก็โยนทิ้งโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อฮวามูจินเห็นดังนั้นก็เสียใจเป็นอย่างมาก ที่เห็นปิ่นนั้นพังเสียหาย ในขณะที่ตวนเย่หลงกลับจากตลาดก็มีความสุขเป็นอย่างยิ่งที่ได้ไปซื้อของเพื่อมอบให้กับฮวามูจินแล้วก็เสี่ยวสี่เยี่ยน เมื่อกลับมาถึงบ้านก็เห็นเสี่ยวสี่เยี่ยนร้องไห้ไม่หยุดอยู่บนเปล แล้วก็เห็นฮวามูจินนั่งร้องไห้อยู่อีกมุมหนึ่งของบ้าน จึงรีบเข้าไปต่อว่าฮวามูจินว่าเหตุใดจึงปล่อยให้เด็กน้อยร้องไห้อยู่เช่นนี้ฮวามูจินที่อยู่ในอารมณ์เสียใจ เนื่องจากปิ่นของนางนั้นเสียหาย เมื่อถูกตวนเย่หลงต่อว่าก็ได้คว้าปิ่นในมือของนางโยนทิ้งลงไปที่พื้น ทำให้เกิดการแตกหักเพิ่มขึ้น ฮวามูจินจึงโกรธจนควบคุมตัวเองไม่ได้ เข้าไปทำร้ายตวนเย่หลงทันทีเมื่อเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเสียงดังและมีการลงไม้ลงมือกัน ในขณะนั้นเองชุยฮวาก็มาเห็นเหตุการณ์ และได้เข้าไปห้ามไม่ให้ทั้งสองทะเลาะตบตีกัน และนำตัวทั้งสองไปยังศาลบรรพชนตระกูลจิน เพื่อให้หัวหน้าหมู่บ้านจินซูเถา สอบสวนแล้วก็ลงโทษฮวามูจิน ที่มีพฤติกรรมรุนแรงทำร้ายต้วนเย่หลงในขณะที่หัวหน้าหมู่บ้านจินซูเถา ก็ได้ลงโทษฮวาจินในสถานเบา โดยให้ฮวามูจินนั้นคุกเข่าอยู่ที่ศาลบรรพชนทั้งคืน เพื่อสำนึกในความผิด ตกกลางคืน ตวนเยหลงก็กังวลว่าฮวามูจินนั้นจะหิว เนื่องจากนางก็คุกเข่าอยู่ที่ศาลบรรพชนยังไม่ได้ทานอาหาร จึงนำอาหารเย็นที่เขาทำขึ้นด้วยตนเองนั้นมาให้พร้อมกับสุรา เพื่อที่จะมาดื่มกับฮวามูจิน เมื่อดื่มเหล้าเข้าไปแล้วฮวามูจินเองก็เกิดอาการมึนเมา และเข้าใจว่าต้วนเย่หลงนั้นคือเยี่ยนเฟยไป จึงได้เปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดที่มีต่อเยี่ยนเฟยไปให้ต้วนเย่หลงนั้นได้ฟังทำให้ต้วนเย่หลงเองรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่งทางด้านของเหยียนเฟยเยี่ยนก็พยายามวางแผนเพื่อช่วยซ่งหมิงเลยจึงได้ไปหาฮวาจินซิวและจงใจที่จะให้ฮวาจินซิวนั้นเข้าใจว่าตัวนางและเหยียนชิงเจียงชอบทานอาหารรสชาติแบบเดียวกันอีกทั้งยังมอบถุงหอมซึ่งเป็นลายเหมยแดงและในถุงหอมนั้นก็ได้ใส่เหมยแดงแห้งเอาไว้ให้ฮวาจินซิวติดตัวอีกด้วยแท้จริงแล้วนั้นสิ่งที่เหยียนเฟยเยี่ยนได้กล่าวกับฮวาจินซิวทั้งหมดเป็นความชื่นชอบของเซี่ยเหมยเซียงอดีตภรรยาของเหยียนชิงเจียงเพื่อให้เหยียนชิงเจียงเข้าใจฮวาจินซิวผิดว่านางนั้นพยายามทำตัวให้เหมือนกับเซี่ยเหมยเซียงอดีตภรรยาที่เขารักมากหลังจากนั้นฮวาจินซิวได้ขอเข้าพบเหยียนชิงเจียงแล้วก็เหลียนฮูหยินที่เรือนหลงเป่าถังเพื่อแจ้งกับเหยียนชิงเจียงว่านางได้ตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายของจวนสกุลเหยียนแล้วมีความผิดพลาดและถูกยักยอกเงินเป็นจำนวนมากจนทำให้ค่าใช้จ่ายบางส่วนของจวนนั้นหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุเหยียนชิงเจียงจึงได้สั่งให้ซือชิงเพ่ยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตนเองหลังจากตรวจสอบเรียบร้อยแล้วซือชิงเพ่ยจึงรายงานเหยียนชิงเจียงว่าเหลียนฮูหยินมีการเบิกจ่ายเงินจำนวนมากและลดทอนเงินเบี้ยเลี้ยงของบ่าวบางส่วนบางครั้งเหลียนฮูหยินได้เบิกเงินมากถึง หนึ่งหมื่น ตำลึงโดยไม่ทราบสาเหตุเหตุการณ์นี้ทำให้เหยียนชิงเจียงโกรธมากจึงปลดเหลียนฮูหยินออกจากการดูแลบัญชีของจวนสกุลเหยียนทั้งหมด หลังจากที่ฮวาจินซิวขอเข้าพบเหยียนชิงเจียงและเหลียนฮูหยินที่เรือนหลงเป่าถังแล้วลูกของเหยียนชิงเจียงและเหลียนฮูหยินก็มีอาการเจ็บป่วยเกิดผื่นคันขึ้นมาทั้งตัวหมอวินิจฉัยว่าเกิดจากการแพ้เกสรดอกเหมยแดงซึ่งเหยียนชิงเจียงเองก็ทราบสาเหตุว่าเกิดจากฮวาจินซิวแต่เขาเองนั้นก็ละเลยที่จะลงโทษฮวาจินซิวอย่างจริงจังทางด้านแคว้นกงเย่หมิงเฟิงชิงได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกับเย่าปี้อิงว่าตัวนางเองคือแม่แท้ๆของเย่าปี้อิงแต่เนื่องจากว่านางนั้นมีคู่ครองที่ต่ำต้อยกว่าจนทำให้จวนสกุลหมิงไม่ยอมรับการแต่งงานครั้งนี้เมื่อให้กำเนิดเยาปีอิงเพื่อปิดบังชื่อเสียงของจวนสกุลหมิงและตัวนางเองเอาไว้จึงได้ยอมมอบเยาปีอิงให้กับสกุลเยาซึ่งมีความสัมพันธ์กับนางอย่างใกล้ชิดให้ช่วยดูแลเยาปีอิงในนามบุตรสาวและยังได้กล่าวว่าซ่งหมิงเลยนั้นรู้ดีว่าเยาปีอิงกับตัวเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันจึงได้เอาใจใส่ดูแลเยาปีอิงเป็นพิเศษหลังจากที่ได้ฟังหมิงเฟิงชิงกล่าวแบบนั้นเยาปีอิงเองก็โศกเศร้าและรับไม่ได้กับความจริงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันจึงได้ขับไล่หมิงเฟิงชิงให้ออกจากห้องของนางไปซะ หลังจากหมิงเฟิงชิงออกจากตำหนักของเย่าปี้อิงแล้วก็ตรงไปหาคนของตนเอง ซึ่งก็ลักลอบเข้ามาอยู่ในแคว้นกงเย่เรียบร้อยแล้ว เพื่อตามหาสมบัติใต้ดิน จนตอนนี้คนของนางก็ได้พบกับทางเข้าอุโมงค์สมบัติใต้ดินแล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ก็เดี๋ยวตามหวานไปนะคะ กับตำนานรักสองบุปผางามนะคะ ตอนที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ